วันนี้นะครับหัวข้อของเรานะฮะง่ายๆเลยนะครับ หัวข้อของเราก็คือการตั้งไม้นะครับ การตั้งไม้ ไม้ที่เราจะตั้งกันก็คือไม้ออเดอร์นะครับ pending order นั่นเองนะเดี๋ยวก่อนอื่น ผมเปิดโน้ตก่อนนะครับ เราจะสอนผ่านโน้ตกันนะฮะสอนแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะฮะไม่นานแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับก็จะสอนวิธีการตั้งออเดอร์นะฮะในกรณีที่เราจะเล่น buy หรือ sell เอาทีละขั้นตอน ตอนนี้ถ้าสมมุติเราอยากเล่น buy นะครับ buy นะฮะกราฟต่อนะฮะณปัจจุบันนะครับสมมุติมาเป็นอย่างนี้นะฮะ สมมุติกราฟเป็นอย่างนี้นะครับ นะฮะ นะ อ่ะ อย่างนี้ นะครับในการที่เราจะเล่นไม้ buy นะครับการที่เราจะตั้งไม้ buy เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าอันดับแรก ราคาณปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับณปัจจุบันนะครับ ปัจจุนะฮะเขียนผิดตกภาษาไทยโทษทีปกติคุยแต่ภาษารัสเซีย กับภาษาแบบฝรั่งเศสอย่างนี้นะปัจจุบันนะครับปัจจุบันนะฮะ ปัจจุบันอยู่ตรงเหลืองๆนะและสมมุติว่าผมส่งสัญญาณไปว่าเฮ้ยคู่นี้ นะคู่นี้ต้อง buy ผมบอกไปว่าคู่นี้ buy นะฮะ คู่นี้ buy นะครับเป็นอะไรที่แบบเราสัญญาณเนาะเราก็สัญญาณว่าคู่นี้ buy นะครับตอนนี้ไอราคาปัจจุบันของเราเนี่ยก็คือจุดเข้าออเดอร์นั่นเอง วิธีการเข้าออเดอร์ของเราเราจะใช้เป็นสีฟ้าแล้วกันนะจะได้เห็นชัดๆนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราใส่ก่อนเลยไม้แรกนะครับ ให้เราใส่ไม้แรกก่อนเลยนะครับที่ราคานี้นะฮะ ไม้แรกเราใส่ตรงนี้ สมมุติว่าพอร์ตของเรานะครับขนาดพอร์ตเท่าไหร่เอามาเริ่มต้นกันนะครับขนาดพอร์ตของเราคือ100เหรียญนะครับ นั่นเท่ากับว่าเราจะเล่นได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ 0.02 นะฮะ และถ้าเกิดขนาดพอร์ตของเราอยู่ที่ 1,000 เหรียญแล้วฮะ นะ เราจะเล่นได้อยู่ที่ 0.20 นะครับเทียบเป็นจัตยางอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับในกรณีที่เป็นคู่จุด นะครับในกรณีที่เป็นคู่จุดทีนะครับจุดทีเข้าใจจุดทีกันอยู่ใช่ไหม นะครับถ้าเป็นคู่จุดทีนะครับ แม่จุดทีเขียนเป็นดอเด็กอีกอ่านยาก นะครับ ในกรณีที่เป็นคู่จุดทีเนี่ย เราต้องระวังในการเข้าออเดอร์นะครับเราอาจจะใส่ตามอัตราส่วนก็คือ MM เลย MM ตามปกตินั่นคือ100เหรียญใส่ได้แค่ 0.02 อะไรเงี้ยนะครับนั่นคือ MM ปกตินะครับถ้า200เหรียญก็ 0.04 นะครับแต่ถ้าเกิดคู่ที่ผมเล่นคู่ที่ผม signal เป็นคู่ที่จุดถ่างเนี่ยนะครับให้เราสามารถ overtrade ได้คูณ2เลยครับ นะหรือคูณ 3 ก็ได้แล้วแต่ว่ารับความเสี่ยงได้เท่าไหร่นะอย่างเช่นถ้าเกิดคุณเล่นไม้100เหรียญเนี่ยไอ้พอร์ต100เหรียญเนี่ยคุณเล่นได้แค่ 0.02 ถูกต้องไหมคุณก็คูณ 2 ไปอีกเท่ากับว่าคุณจะใส่ได้ในพอร์ต100เหรียญเนี่ยนะครับคุณจะใส่ได้เท่ากับ 0.04 เลย เพราะคู่นี้จุดถ่าง เข้าใจไหมถ้าเกิดอยากรู้ว่าจุดถี่จุดถ่างคืออะไรให้ไปย้อนดูคลิปเก่าๆของผมนะครับ แล้วถ้าเกิดคูณ 3 ล่ะก็โอ้โหก็คูณนะฮะไม่ต้องมาเขียนให้บอกก็ได้นะ 0.06 นั่นเอง โอเคสมมุติว่าคู่นี้ณปัจจุบันผมบอกว่าเอ้ยทุกคนคู่นี้คือคู่ EU ว่ะ นะคู่นี้คือคู่ EU นะครับนะคู่นี้คือคู่ EUR นะครับ USD นะ USD นะครับ คู่นี้คือคู่จุดถ่าง นะ เท่ากับว่าคุณพี่นะครับสามารถเล่น แบบคูณ2คูณ3ได้นะตามสบายเลยนะโอเคมาเริ่มกันเลยไม้แรกที่คุณพี่เล่นนะครับคือไม้เขาเรียกว่าไม้กันตกรถ เขาเรียกว่าไม้กันนะครับการตกนะฮะการตกรถตกรถตกขบวนนะครับเข้าใจเขาตกรถไหมคือแบบว่าถ้าเราไม่ใส่ออเดอร์แล้วเราตั้งแต่ limit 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 เนี่ยปรากฏว่ามันไม่ลงมาเก็บ limit มันบินขึ้นไปเลยแบบนี้เราจะตกรถนะครับไม่ได้เล่นออเดอร์แน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องมีไม้กันตกรถวิธีการเล่นไม้กันตกรถนะครับเราก็อาจจะใส่ดอกแรกไปเลยสมมุติว่าพอร์ตของเราแม่งมีอยู่ประมาณ 1,000 เหรียญแล้วกันนะครับ 1,000 เหรียญแล้วกัน นะพอร์ตของคุณพี่มีอยู่ 1,000 เหรียญนะครับคุณพี่ใส่ไม้กันตกรถไปก่อนเลยครับนะ คู่นี้จุดถ่างด้วยเนาะจุดถ่างเอาคูณ3แม่งเลยนะครับคุณพี่ใส่กันตกรถคุณพี่ใส่ก่อนเลย 0.05 งอ 005 พอร์ต1,000 เหรียญนะใส่ 005 สบายๆนะครับสบายๆยังเบาๆอยู่เพราะคุณพี่คูณ3เนี่ยคุณพี่เล่นได้ 0.60 จริงๆไหม 0.60 ถูกต้องไหม EU นะเล่นไปแล้ว 005 ต่อมาคุณตั้งไม้ buy limit นะครับ buy limit นะฮะ limit นะครับ สำหรับไม้ buy limit นะครับอัตราการ ที่คุณจะตั้งระยะห่างกันเนี่ยนะครับถ้าเป็นคู่จุดถ่างให้คุณห่างกันอย่างน้อย50จุดนะครับอย่างเช่นจุดนี้คือจุดของราคา สมมุตินะราคา 1.200 นะครับให้คุณตั้งห่างกัน50จุดคือ 1.150 ให้คุณตั้งไม้ buy limit ตรงนั้นนะครับไม้ที่3นะครับคุณก็ตั้ง 1.100 นะครับห่างกัน50จุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเมื่อกราฟเนี่ยทุบลงมาเรื่อยๆมันจะเก็บไม้เก็บไม้เก็บไม้ไปตามอัตราส่วนนะครับคู่จุดถ่างให้ใส่ทีๆหน่อยเพราะกว่ามันจะลงมาเนี่ยนะครับมันช้าแต่ถ้าคู่จุดทีให้ใส่ห่างๆกันนะเดี๋ยวผมจะไปทีละแบบกันนะครับอันนี้เอาจุดถ่างก่อนนะครับเดี๋ยวจุดถี่จะตามมาเนาะก็ใส่ไม้ limit ไปนะครับ limit ไปนะฮะใส่ไปเรื่อยๆนะครับพอกราฟทุบลงมาสมมุตินะครับสมมุตินะกราฟทุบลงมาใส่1ใส่2นะครับแล้วลงมาตรงนี้ ไม้ที่เราใส่เราอาจจะไล่ระดับนะครับ ไม้บนสุด 0.05 นะครับ การตกรถใส่ไปก่อน ทีนี้พอลงมาปุ๊บ เราอาจจะใส่ 0.05 เหมือนเดิมก็ได้ หรือ 0.10 เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ในจุดที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม้ตรงนี้ เอ้ย บังเอิญว่าไม้ตรงนี้เว้ย ที่ 1.050 เนี่ยนะครับ เอาสัก 0.15 แล้วกันนะ และไม้ล่างสุดเลยที่ 1.000 เนี่ย ถามว่าจุดนี้คืออะไร มันเป็นราคานัยยะสำคัญครับ มันเป็นราคาที่หารลงตัว ถ้าคุณมีเงินอยู่ 2,000 นะ คุณเอามาเล่น EU เนี่ย คุณเอา 1 ไปหาร หารง่ายไหม แต่ถ้าเกิดคุณมีเงินอยู่ 1,000 คุณเอามาเล่น EU ในราคา 1.050 แบบเนี้ย มันหารยากไหม หารยาก มันเป็นเศษ มันไม่ใช่เลขหารลงตัว ถ้าใครอยากรู้ว่าเลขหารลงตัวเป็นยังไงไปดูคลิปได้ มีสอนแล้วนะครับ นะฮะ แล้วในราคานี้คุณบอกว่า เอ้ย มันเป็นเลขหารลงตัวว่ะ เป็นราคานัยยะสำคัญด้วย มีแนวรับในอดีต แนวต้านในอดีต คุณอาจจะใส่ 0.20 เลยก็ได้ หนักเลย เห็นไหม การตกรถจะสังเกตว่า 0.05 เองนะครับ ทีนี้พอกราฟกลายเป็นดีดขึ้นครับ กราฟดีดขึ้นครับ โป้งขึ้นมานะครับ นั่นเท่ากับว่าไม้ 0.20 ของคุณอาจจะไม่ติด อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ติดไม่เป็นไร แต่ออเดอร์ที่เราได้คืออะไรมั่ง 0.15 0.10 0.05 0.05 เราได้เยอะมากนะครับ โดยรวมแล้วเราได้อยู่ประมาณเกือบ 35 0.35 เลยนะครับ ได้เยอะอยู่นะครับ ก็ได้เกือบครึ่งอ่ะนะ พอขึ้นมาปุ๊บ ไม้ที่อยู่ล่างสุดเนี่ย มันใส่หลอดหนัก มันก็จะบวกเยอะกว่าเพื่อน นั่นเท่ากับว่าจะทำให้คุณเนี่ยกำไรมากกว่าเพื่อนนะครับผมนะ ประมาณนี้นะฮะ
เอาเผื่อไว้เผื่อหิว
ไม่เป็นไรหรอกนะ ทีนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ในนี้ในกรณีที่เราเล่นจุดถ่างเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูจุดถี่กันบ้างนะครับ จุดถี่กันบ้างนะ จุดถี่กันบ้างนะ จุดถี่นะ เดี๋ยวปุ๊บลบก่อนนะครับ จุดถี่นะ เดี๋ยวผมลบก่อนนะ เอาตัวอย่างเดิมแล้วกันนะครับ ตัวอย่างเดิมนะ เล่นบายเหมือนเดิมนะพี่น้อง เล่นบายเหมือนเดิมเลย แต่เราจะเปลี่ยนจากคู่ EU เราจะเปลี่ยนไปคู่จุดทางนะครับ ไอ้จุดทีนะฮะ ที่แบบโหดๆเลยนะ เดี๋ยวผมเขียนก่อนนะครับ เล่นบายเหมือนเดิม พอร์ตเรามี1,000 เหรียญเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าคู่ที่เราเล่นตอนนี้เป็นคู่GU GU GU นะครับ GU นี่ตัวย่อมันคือ GU เนาะ แต่ว่าตัวเต็มมันคือ GBP นะครับ GBP USD นะครับ คู่นี้คือคู่จุด T นะครับพี่น้อง จุด T ให้เล่นตามอัตราส่วน MM ครับพี่น้องนะ ไม่ต้องไปคูณ2คูณ3นะครับ อันตรายนะฮะ นะ ก็มาเริ่มกันแล้วครับ ราคาณปัจจุบันอยู่ตรงวงกลมนะฮะ เราเริ่มกันเลยไม้แรกกันตกรถนะครับ ไม้แรกเราอาจจะพอร์ตเรา1,000 เหรียญเนาะ 0.20 ใช่ไหม ไม้แรกเราอาจจะใส่ 0.03 ก่อนจ้า การตกรถครับ เพราะการตกรถหมายความว่าถ้ามันเกี่ยวแค่ไม้เดียวแม่งบินเลยอย่างน้อยเรายังได้ 0.03 เนาะ โอเค ไม้ต่อมานะครับ เราตั้ง limit ครับ ไม้ต่อไปเราตั้ง limit นะ ตั้ง limit ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เราตั้ง limit มาดูทศนิยมกันนะครับ ทศนิยมแรกอยู่ที่ 1.300 แล้วกันนะครับ 1.300 นะครับ คู่จุดถี่ให้ห่างกันสัก 200 จุด หรือ 150 จุดนะครับ เอาเป็น 200 จุดเลยแล้วกัน เท่ากับว่าราคาต่อไปคือ 1.100 และราคาต่อไปคือ 0.900 และราคาต่อไปคือ 0.700 นั่นเองนะครับ ห่างกัน 200 จุด ปลอดภัยไหม ปลอดภัย แต่ผมบอกก่อนเลยว่าคุณเล่นจุดทีนะ คุณห่างกัน 200 จุดเนี่ยเหมือนพริบตา แป๊บเดียวลงมาแล้ว แป๊ะแป๊ะแป๊ะนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เราเล่นไม้ limit นะครับ นะฮะ เล่นไม้ limit กันนะครับผมนะฮะ โอเค กราฟทุบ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 ลงมา สมมติทุบลงมาแค่นี้แล้วบินเลยป้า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 ม แบบนี้นะฮะ เราก็กำไรแล้วในส่วนของไม้ล่าง และเรามาดูหลอดกันนะครับหลอดคือ 0.20 นะครับ ไม้แรกเราใส่ 0.03 ไปแล้ว เราเหลือโควต้า 0.17 เราอาจจะตั้ง limit ห่างกันคือ 0.02 0.02 แล้วก็ 0.05 นะครับ แล้วก็อาจจะ 0.05 อย่างนี้นะครับ หลอดรวมของเราให้ได้ไม่เกินนะครับ 0.20 นะครับผม ไม่เกิน 0.20 ตอนนี้เกี่ยวมาแล้วเท่าไหร่ เอามาบวกกัน 5ตอนนี้เอาที่เกี่ยวแล้วกันนะ อันที่ไม่เกี่ยวเราไม่นับ เอาอันที่เกี่ยวก่อน อันที่เกี่ยวก็มี5บวก2เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก3เป็น 12 นะครับ เราเกี่ยวไปแล้ว 0.12 เรายังมีโควต้าอีก 0.08 นะครับ ซึ่ง 0.08 คุณอาจจะเล่นในกรณีที่แบบเป็น buy stop หรือแบบเฮ้ยบินแน่ๆว่ะ ใส่แม่งอีกใส่แม่งอีกอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน เรา MM อ่ะไม่ต้องกลัวครับ ปลอดภัยแน่นอน แต่ถ้าเมื่อไหร่เราได้ไม้ออเดอร์เนี่ยครบ 0.20 แล้วให้เราพอก่อนนะครับ นั่นเท่ากับว่าเรา overtrade แล้วถ้าเราใส่เกินนะฮะพอคู่จุดถี่นี่ลากโหดนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในการที่เราจะทนลากให้ได้มากๆเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจำเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับมือใหม่ทุกคน ผมบอกก่อนเลย ผมจะพูดเสมอนะครับสำหรับมือใหม่หลายๆท่านนะฮะว่าถ้าเราเป็นมือใหม่ให้หาโบรกเกอร์ที่มีโบนัสนะครับ ให้มีโบนัสนะฮะผมพูดจริงๆนะเนี่ยให้มีโบนัสครับ เพราะเราจะเห็นถึงประโยชน์ของโบนัสนะฮะตัว S ว่าโบนัสเนี่ย ประโยชน์ของโบนัสนะฮะคืออะไรนะครับโบนัส 100% อ่ะอย่างในกรณีเนี้ยที่คุณเล่นคู่ GU จุด T เนี่ยคุณมีพอร์ตอยู่1,000เหรียญนะครับ และคุณขอโบนัสอีก 100%เนี่ยเท่ากับว่าพอร์ตของคุณจะมี 2,000 เหรียญนะครับ 2,000 เหรียญพอพอร์ตคุณมี 2,000 เหรียญเนี่ยแสดงว่าออเดอร์ของคุณใส่ได้เท่าไหร่ครับ 0.40 นะครับ ออเดอร์ของคุณเนี่ยจะเท่ากับ 0.40 นะครับ ซึ่งทำให้แต่ละไม้ของคุณเนี่ยเพิ่มปริมาณได้มากขึ้นนะฮะการทำกำไรของคุณก็จะมากขึ้นตาม นี่คือหลักการตั้งไม้นะครับ และบางคนบอกว่าแล้ว sell ล่ะอาจารย์หลักการเดียวกันแค่พลิกจากด้านล่างไปอยู่ด้านบนแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาถามกันนะครับว่า sell คืออะไร sell เล่นยังไงนะไม่เหมือนมันไม่ใช่ ไม่เหมือนกันขนาดนั้น มันยังเหมือนกันอยู่นะครับ ต่างกันแค่ตั้งออเดอร์ buy limit ก็เปลี่ยนเป็น sell limit ด้านบนแค่นั้นเองนะครับ นี่คือหลักการการตั้งไม้นะครับ ทั้งคู่จุดถี่และจุดถ่างนะครับ ก็ยังลองไปปรับใช้กันดู ถ้าใครไม่รู้ว่าจุดถี่คืออะไรจุดถ่างคืออะไร มันมีคลิปสอนอยู่นะครับ ก็ลองดูนะฮะ โอเค